ดันไปลูกดันไปลูก ภูมินรินทร์สิงห์ฟังซ้ายเป็นผู้สร้างสรรค์กะทิทองคำนำเข้าร่วมแข่งขันขอที่งานจงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไปลูกดันไปลูก โอ้
โอ
ยก็จะเป็น้ล่ำดาบ
กะทิกระดาษ
ลำดาบเขาเมฆ ลำดาบนะครับ หัวเมฆสูงอยู่เข้าไป ในเมฆ คลื่นก็หายากยาก
โอ้ย มันขึ้นไปจังสั้นละจุก
ร้องข้านว่ากะทิกระดาษ
บ่เห็นยอดนะครับ เดี๋ยวรอโผล่ออกมานี่บรรยากาศ ปุยเมฆน่าจะจุดแล้วบั้งหนึ่งนะครับ
อ่อนแอนะครับไปก้อนเขานี่ไปล่ำดาบนะ อ่ะลุ้นกันครับคอมันดึงได้ต่อบอนะครับ
แอดเทวดาเจ้านะครับบั้งแรก เลย350โอ้385เจ้านะครับแพ้ไป5 วินะครับ แพ้ไป5 วิ ตอนนี้ฝนลิ่นๆนะครับเมฆก้อนทั้งฟ้านี่ละ <coughs> บ่ทันได้โผล่ อันได้สอดอยู่
ผู้ใดเก็บได้เอามาขึ้นกันในเด้อท่านเด้อ อยู่ในเต็นท์นั่นละ
ยังบอหลุดโปโปครับ
เห็นใจกันแน่ จักสิว่าจังไดเลยเนาะผู้เก็บความได้ก็ตั้งตาเอา
อยู่
ห้องปลอมเนาะ
เอามาขึ้นแล้วเนี่ย
บ่แน่ใจนะครับปุยเมฆ
ร้อยผ่านไป อ่ะให้ความสนใจน้ำเด้อท่านเด้อ
ฝนลิ่นนะครับตอนนี้
แนมไปจ้องไปนะครับเมฆต่ำนะครับ
เมฆก้อนเดียวนี้ละ
ไปหลุดลอดออกอยู่ใส
แอดเทวดาบั้งแรกได้385นะครับ
ขอทางแน่จุดนี้ขอทางแน่
เจ้านะครับ
ขอทางแน่จุดนี้รับกับได้นะขอทางแน่จุดนี้
ปุยเมฆบั้งแรกบ่แน่ใจบ่แน่ตกแห้งขึ้นแห้ง
เมืองซอยในไฟดำ
ว่าเบิ่งอยู่มันนั่นเพิ่นบัง
ขึ้นนะ
ยืนกากกากอยู่มันก็บ่เห็นกันเนาะ นอนเปลงกันที่แต่หัวคน
แอดเทวดาประมาณเท่าใดล่ะ แต่ว่าปลายมัน90นะครับแอดเทวดาบั้งแรกปลาย90
ยังบ่ ติดนะครับยังบ่หลุดบ่โพนะครับ
ฝนก็ตกแห้งมันไฟก็ทันออกมา ลำดาบแต่ว่าโอ้สี่แล้ว
ร้อยกับ50ผ่านไป
เป็นสี่แล้วหมดนี่
อยู่สายควันนะครับออกมาแล้วนะครับ
มีเสือคน
เบิ่งมอง ขาวที่จางๆนะครับ ทิศทางบรรกุด กำลังได้195นะครับ สีเสือไผกระซอยบ่ได้ดอกครับมันได้ล่ำดาบแล้วนั่น <laughs> โอ้ย เบิ่ง ในฝาเท่าๆท่านมันจะมีจุดแจ้งจุดหนึ่งนะครับหางจะสูงขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ครับมันจะมีจุดแจ้งอยู่จุดหนึ่งนะครับกำลังได้220นะครับ จากหันลงมาอีก100บ่ได้นะครับ
นี่เด้อ
ครับ กะทิกระดาษ เต็มที่นะครับทางทีมงานทำดีที่สุดแล้วนะครับ ถูกเกินร้อยไฟใหม่มือเป็นสิ่งบ่แน่นอน
ภูมินรินทร์สิงห์ฟังซ้ายนะครับกะทิทองคำ
มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับกับเกมกีฬาครับ
เบิ่งแต่เลข300จักสิฮอดบ่ฮอด
ครับ นี่มันกำลังได้260นะครับ ในป่าน้ำเงินนะครับ ที่มีขาวสลับ เบิ่งในละเลข300นั่นตอนนี้ได้70นะครับ
แผลปลายไหม้แล้ว
มันล่ำดาบมันเบาอยู่แต่มันล่ำดาบ
หลังฟ้าแล้ว
ตอนนี้ได้80 300กะบ่ฮอดนะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา290
290
แปนปันหมาเรียกเต่า
บรรยากาศนะครับ
ต่อไป number 14